ใบหมักเม่า ใบไม้ที่ปลูกขึ้นเอง จังใดจังว่าเป็นยา ถ้าบ่กินก็หิว <laughs> น้ำลายไหลแล้วพี่น้องคือสิบ่รอดดอก <laughs> คือสิบ่รอดดอกจ้า จังใดก็กินละเนาะมื้อนี้จังใดก็กินละจ้ะ จังใดก็กิน ข้าวคลุกน้ำพริกจ้ะ เป็นข้าวคลุกน้ำพริกปลาร้าผัดจ้ะ ข้าวคลุกน้ำพริกปลาร้าผัดนะจ้า มาทานด้วยกันจ้ะเพื่อนๆทุกคนพี่ๆ โปรตีน เพิ่มโปรตีนเพิ่มกำลัง ว่าที่พอยังพอไปได้ยังแซ่บอยู่ โปรตีน เพิ่มโปรตีนเพิ่มกำลัง ว่าที่พอยังพอไปได้ยังแซ่บอยู่ กินคำน้อยกินคำใหญ่ก็ให้เขาเห็นเบิดพี่น้อง ว่าที่พอยังพอไปได้ยังแซ่บอยู่ กินคำน้อยกินคำใหญ่ก็ให้เขาเห็นเบิดพี่น้อง อินทผลัมจ้ะ แม่สุทินีชอบมาก อินทผลัม ปีหนึ่งก็จะได้ทานครั้งหนึ่งนะเนาะ ปีหนึ่งก็จะได้ทานครั้งหนึ่ง กินกับผักเพกา ขมอมลอมอมลอม นั่งกินอยู่หน้าบ้านพี่น้อง ตื่นเบิด โปรตีน เพิ่มโปรตีนเพิ่มกำลัง มะระบอกว่าลดน้ำตาลในเลือด กินอาหารเป็นยาจ้ะ กินกับผักเพกา ขมอมลอมอมลอม ในพริกปลาร้าของเราก็ใส่ไข่จ้ะ ใส่ไข่สามฟองเมื่อวาน ข้าวคลุกน้ำพริกจ้ะ เป็นข้าวคลุกน้ำพริกปลาร้าผัดจ้ะ ข้าวคลุกน้ำพริกปลาร้าผัดนะจ๊ะ มาทานด้วยกันจ้ะ เพื่อนๆทุกคนพี่ๆ กินกับผักเพกา ขมอ้อมล้อมอ้อมล้อม ใบหมักเม่า ใบไม้ที่ปลูกขึ้นเอง และกินแล้วกินแล้วกินแล้ว โอ้ยกล้อง เราก็จะใช้กล้องหลังจ้ะ ใช้กล้องหลังเนาะ มาครับ เพิ่มโปรตีนด้วยไข่ต้มหนึ่งฟอง เพื่อนๆบ่แม่นน้ำพริกปลาร้าธรรมดาเนาะ น้ำพริกปลาร้าผัดจ้ะ เพื่อนๆบ่แม่นน้ำพริกปลาร้าธรรมดาเนาะ น้ำพริกปลาร้าผัดจ้ะ หาบึ้งก็ยิ้มง่าย อืมมันก็ยิ้มได้หัวเราะซื่นเด้อพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ ขอบคุณมากมายจ้ะ อินทผลัมจ้ะ แม่สุทินีชอบมาก อินทผลัม ปีหนึ่งก็จะได้ทานครั้งหนึ่งนะเนาะ ปีหนึ่งก็จะได้ทานครั้งหนึ่ง ต้องทานให้หมดไข่ อย่างน้อยหนึ่งฟอง โปรตีน ผลไม้ของหวาน รถมันมาไวบางทีตื่น จังไดจังว่าเป็นยา ถ้าบ่กินก็หิว <laughs> การอยู่การกินนี่ก็บ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาติเป็นตัวตนของเราจ้ะเนาะ ขึ้นหมดเลยจ้ะอินทผลัม ผลไม้อร่อยกรอบหวานจ้ะกรอบหวาน น้ำลายไหลแล้ว <laughs> ในพริกปลาร้าของเราก็ใส่ไข่จ้ะ ใส่ไข่สามฟองเมื่อวาน จังไดจังว่าเป็นยา ถ้าบ่กินก็หิว <laughs> ขึ้นหมดเลยจ้ะอินทผลัม ผลไม้อร่อยกรอบหวานจ้ะกรอบหวาน น้ำลายไหลแล้ว <laughs> จังไดจังว่าเป็นยา ถ้าบ่กินก็หิว <laughs> ผลไม้ของหวาน กินคำน้อยกินคำใหญ่ก็ให้เขาเห็นเบิดพี่น้อง กินบ่เบิดดอกพี่น้องกินบ่เบิด กินเบิดนี่จุก <laughs> แต่ว่าชอบทำเบอร์เบอร์จานใหญ่ๆจ้ะ กินกับผักเพกา ขมอ้อมล้อมอ้อมล้อม เพิ่มโปรตีนด้วยไข่ต้มหนึ่งฟอง จังไดจังว่าเป็นยา ถ้าบ่กินก็หิว <laughs> ผลไม้บ้านเรา เดี๋ยวนี้ที่ไหนก็ปลูกขึ้นหมดเลยนะคะ ที่ไหนก็ปลูกขอบคุณที่รับชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่น้องเฮาสุผู้สุคนเด้อ เป็นไม้ป่านำมาปลูกที่บ้าน หน่วยสักที อืม กินบ่เบิดดอกพี่น้องกินบ่เบิด กินเบิดนี่จุก <laughs> แต่ว่าชอบทำเบอร์เบอร์จานใหญ่ๆจ้ะ กินบ่เบิดดอกพี่น้องกินบ่เบิด กินเบิดนี่จุก <laughs> แต่ว่าชอบทำเบอร์เบอร์จานใหญ่ๆจ้ะ การอยู่การกินนี่ก็บ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาติเป็นตัวตนของเฮาจ้ะเนาะ นั่งกินอยู่หน้าบ้านพี่น้อง ตื่นเบิด <laughs> ขึ้นหมดเลยจ้ะอินทผลัม ผลไม้อร่อยกรอบหวานจ้ะกรอบหวาน น้ำลายไหลแล้ว <laughs> มาละ อินทผลัมจ้ะแม่สุทินีชอบมาก อินทผลัม ปีหนึ่งก็จะได้ทานครั้งหนึ่งนะเนาะปีหนึ่งก็จะได้ทานครั้งหนึ่ง เป็นไม้ป่านำมาปลูกที่บ้าน หน่วยสักขึ้นหมดเลยจ้ะอินทผลัม ผลไม้อร่อยกรอบหวานจ้ะกรอบหวาน น้ำลายไหลแล้ว <laughs> อินทผลัมจ้ะแม่สุทินีชอบมากอินทผลัม ปีหนึ่งก็จะได้ทานครั้งหนึ่งนะเนาะปีหนึ่งก็จะได้ทานครั้งหนึ่ง หาบึ้งก็ยิ้มง่ายอืมมันจะยิ้มได้หัวเราะซื่นด้วยพี่น้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะขอบคุณมากมายจ้ะ อืม ว่าที่พอยังพอไปได้ยังแซ่บอยู่ <laughs> นั่งกินอยู่หน้าบ้านพี่น้องตื่นเบิด